ดาราสาวแม่เลี้ยงเดี่ยว อึ้งเลยลูกชายขอย้ายไปอยู่คนเดียว เป็นคู่แม่ลูกที่สนิทและตัวติดกันมากๆสำหรับคู่ของคุณแม่สุดแซ่บแพทณปภากับน้องเรซซิ่ง ลูกชายวัยหกขวบ แต่อยู่ๆมีเรื่องที่ทำเอาหัวใจคนเป็นแม่แทบร่วงลงพื้น เมื่อลูกชายพลัดตกม้าขณะเรียน ดีที่เพื่อนช่วยล็อกตัวเอาไว้ เลยอาจไม่บาดเจ็บมาก พอถามถึงอาการบาดเจ็บแม่แพทเผยว่าโชคดีที่ลูกชายไม่บาดเจ็บอะไรมาก ครูฝึกบอกเรื่องปกติ ต้องมีตกม้ากันบ้าง แต่ใส่ safety ป้องกันตลอด เล็งดันลูกให้สุดกับกีฬาขี่ม้า ตอนนี้เริ่มลงรายการแข่งขันชิงถ้วย หากเอาดีด้านนี้ไปได้ถึงระดับชาติ ถึงจะยอมซื้อม้าให้ นอกจากนี้สาวแพทยังเผยอีกเรื่องช็อก หลานน้องเรซซิ่งบอกว่า อนาคตจะขอย้ายไปอยู่คนเดียว เพราะอยากทำห้องสตรีมมิ่งเกม รับตกใจที่ลูกพูดแบบนั้นเลยถามกลับจะทิ้งแม่อยู่คนเดียวหรอ แต่ยังเชื่อว่าน่าจะยังคุยกันได้ หากอนาคตลูกยังออกไปอยู่คนเดียวจริงๆ เพราะเลี้ยงลูกแบบเพื่อนคุยกันได้ทุกเรื่อง ขอขอบคุณภาพแพทณปภาน้องเรซซิ่ง ภาพและแหล่งข้อมูลข่าว ทีมงานที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ